อ่ะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง ChefSripayak กันอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ Aula รุ่น เอฟ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของคีย์บอร์ด custom สำเร็จรูปอ่ะเพื่อนๆคงสงสัยว่าเอ้ยทำไมถึงใช้คำว่าคีย์บอร์ด custom สำเร็จรูปก็เพราะว่าตัวเนี้ยตัวเดียวก็คือเขาทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ เหมือนกับ custom คีย์บอร์ดเองเลยเขานิยมใช้กันอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็นการ lube สวิตช์การใส่โฟมเพื่อรับเสียงกระแทกได้ดีขึ้น ซึ่งโอเคแหละมันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว ผมก็เป็นผู้ใช้จริง ซื้อจริง ไม่มีสปอนแต่อย่างใดนะโอเค โดยที่ภายในตัวกล่องครับเป็นตัว เอฟ เจ็ดสิบห้า เป็นโลโก้ง่ายๆเนาะที่ทำมานะแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีสติกเกอร์ติดประกัน สอง ปี ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องประกันเนาะเพราะว่าผมว่าประกันเจ้านี้ดีดีมาก แต่โดยส่วนตัวแล้วอาจจะยังไม่ได้เคยลองใช้นะ แต่อาจจะมีโอกาสได้ใช้ ซึ่งถ้ามีโอกาสได้ใช้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในภายภาคหน้าแล้วกันนะโอเค เรามาดูสภาพภายนอกภายในอะไรอย่างนี้ ซึ่งภายนอกนี่ครับเขาก็จะเป็นด้านหลังตรงนี้เห็นไหมคือเขาก็จะมีหลากหลายภาษาครับในการแบบเออแนะนำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะมีทั้งมีภาษาไทย มีอังกฤษ มีเกาหลี มีบราซิล นั่นแหละคือหลากหลายประเทศมากๆเนาะแล้วก็โดยตัวด้านมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับขวาท่านผู้ชมซ้ายผมแล้วกันนะโอเคก็คือเขาก็จะมีสามสีครับรุ่นนี้ก็คือจะเป็นตัวสีดำก็คือสีดำตรงนี้แล้วก็จะเป็นตัวของสีขาวครับก็ตัวนี้ขาวเขาก็จะเยอะหน่อยเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นออกม่วงๆนิดนึงนะอะไรประมาณนั้น ซึ่งภายในตัวกล่องเนี่ยถ้าเราแกะมาเนี่ยเขาก็จะเป็นคือผมมาแกะมาแล้ว แต่ว่าถ้าโดยปกติแล้วเขาก็จะมีตัวครอบของเขาเนาะไอ้ถุงนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> หรือเกี่ยวอยู่ในนี้น่าจะเกี่ยวโอเค ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน อันนี้เขาก็จะมีแถมตัวใบคีย์ลัดเนาะว่าโอเคตัวคีย์บอร์ดเนี้ยสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะซึ่งสำหรับตัวอื่นเขาก็จะเป็น manual แยกออกมาเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะถึงตามหลักแล้วผมก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยก็ทำตัวนี้จะเป็นตัวครอบคีย์บอร์ดครับซึ่งมันอาจจะเลอะหน่อยเนาะเพราะว่าเออผมไม่ได้ดูแลมันสักเท่าไหร่นะก็ด้วยความว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาจะมี knob ด้วยครับนี่ผมเอามาออกมาให้ดูนี่ครับตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัว knob ก็คือเอาไว้ปรับแสงปรับเสียงอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวครอบเขาก็จะประมาณนี้เขาก็จะแบบไซส์พอดีกันเลย นี่เป็นอย่างนี้มันก็จะเหลือบๆใสๆสะท้อนแสงอะไรอย่างนี้มันก็จะประมาณนี้คร่าวๆ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นถุงห่อถุงเนาะแล้วก็มีสวิตช์แถมครับนี่ครับเป็นตัวของ Silver Switch จะใช้คำว่า Silver ก็ไม่ได้คือเขาจะมีศัพท์ของเขาอยู่ ซึ่งเดี๋ยวบอกให้ฟังว่าเขามีสวิตช์ชื่ออะไรบ้างนะแต่โดยรวมแล้วเขาจะเป็น linear ครับแล้วก็เขาจะมีสายชาร์จแถมมาให้ซึ่งผมไม่ได้เอาออกมา เพราะว่ามันไปอยู่ตรงที่ชาร์จของผมผมไม่ได้หยิบมาแล้วตอนนี้เราถ่ายคลิปกันแล้ว เราก็คงไม่สามารถหยิบมาได้มันก็จะเป็นสายทั่วไปอะครับที่เป็นสายชาร์จอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็จะมีคู่มือเล็กๆมาให้แล้วก็แถมตัวนี้มาให้ด้วยครับตัวนี้เป็น hop switch นะครับท่านผู้ชมก็คือเขาจะแถมตัวถอดสวิตช์ด้านหนึ่งแล้วก็ตัวถอด keycap อีกด้านหนึ่งนะซึ่งจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็คู่มือก็ คู่มือจะเป็นคีย์ลัดโดยละเอียดละกันเนาะก็คือด้านเนี้ยน่าจะเป็นแบบ basic ที่ใช้กันทั่วไป แต่ว่าตัว manual เนี่ยเขาก็จะละเอียดมากยิ่งขึ้นไปอีกเนาะคร่าวๆประมาณนั้นโอเค เราก็จะให้ดูตัวคีย์บอร์ดโดยละเอียดกันเลยโอเค เราเอาตัวนั้นลงไป นี่คือตัวคีย์บอร์ดของเขานะ นี่เป็นไง ตัวนี้ก็จะเป็นสีนี่สีเหลืองอมดำแล้วก็มีสีเอ่อมันก็ออกเทาๆอะครับสีอะสีมันจะออกเทาๆดำๆนะเรามาพูดสเปคคีย์บอร์ดกันคร่าวๆ โดยที่ผมจะต้องเปิดโพยสักนิดนึงนะเพราะยาวและเยอะมากอะไรอย่างนี้นะซึ่งผมก็จะเปิดในตัวของมือถือของผมเอง ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถเชื่อมต่อได้สามโหมดนะก็จะเป็นทั้งอ่ามีหนึ่ง bluetooth ต่อสาย แล้วก็เป็นตัว receiver ซึ่ง receiver เขาน่าสนใจตรงที่ว่านี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่มันจะอยู่ตรงบริเวณแถวนี้เออคือมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ใส่ตัวของ receiver ได้เลย ก็คือใส่เก็บเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นแม่เหล็กแต่แม่เหล็กอาจจะไม่ได้ดูดแรงเท่าของตัว Royal Cool เนาะก็คือตัว อาร์ เค ที่เราเคยรีวิวกันไปนะหรือหรือไม่เคยไม่แน่ใจจำไม่ได้ละซึ่งถ้าเป็น Royal Cool เขาก็จะแตะไว้ข้างล่างใช่ไหมคือแต่ผมว่าผมห่วงหายมากกว่าเนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยไอ้นี่มันสอดเข้าไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ปุ่มเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วก็ตัวชาร์จตัวชาร์จตัวเชื่อมต่อต่างๆ สามารถกดได้เลยเนาะอย่างต่อมาอันนี้ก็คือเหมือนจะเป็นชิปตัวภายในเนาะที่ป้องกันการ delay เขาเคลมไว้อย่างนั้นนะอ่าแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของสวิตช์ที่เขาจะมีให้เลือกสองสวิตช์เขาจะเป็น linear ทั้งคู่เนาะก็คือตัวหนึ่ง Reaper Linear ตัวของ Grey Wood Linear เช่นกันนะทั้งสองสวิตช์เนี่ยก็คือทั้งคู่เนี่ยรองรับการกดถึง หกสิบ ล้านครั้งนะจากการที่เขาเคลมมา แล้วก็ตัวนี้สามารถ hop switch ได้แต่ว่า hop switch ตัวนี้เขาจะพิเศษกว่าชาวบ้าน นิดนึงก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคีย์บอร์ดราคาถูกกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยเขาจะเป็นสาม pin ที่แบบ hop switch ได้อะไรเงี้ยแบบจะเป็น pin เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวสวิตช์เนี่ยมันจะมีสาม pin กับห้า pin ซึ่งตัวนี้รองรับทั้งคู่ครับเราสามารถเอาตัวห้า pin มาใส่ก็ได้เอาตัวสาม pin มาใส่ก็ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีครับแล้วก็จะมีตัวของ knob หมุนก็คือตัวนี้นี่เขาจะหมุนเอาไว้เร่งไฟกับเพิ่มเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่จากที่ผมลองใช้มาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มเสียงยังไงนะเพราะว่ามันสามารถกดได้แต่ว่าการกดมันคือการเปลี่ยนสีไฟท่านผู้ชมนึกออกใช่ไหมแต่ถ้าการหมุน knob เนี่ยมันดันกลายเป็นการลดแสงไฟซะอย่างนั้นผมก็เลยไม่แน่ใจว่าต้องกดค้างแล้วหมุนเพื่อปรับเสียงหรือเปล่าซึ่งผมไม่เคยใช้เลยอะไรอย่างนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ปรับที่หูฟังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมชอบตรงที่มันกดเปลี่ยนโหมดไฟได้เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะนี่คือตัวเครื่องอ่าผมขออนุญาตนะเปลี่ยนโหมดก่อนผมขอเปิดเป็น bluetooth แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันไปต่อคอมผมเอ๊ะจะจะต่อคอมผมได้ไงในเมื่อตัว receiver อยู่นี่โอเคโอเคไม่เป็นไรอ่ะนี่เห็นไหมนี่คือหน้าตาแสงไฟเขานี่เป็นไงสวยใช้ได้เลยนะนี่แล้วท่านผู้ชมดูนะถ้าผมเปิดกดปุ่มปุ๊บเปลี่ยนโหมดไฟทันทีเลยนี่ผมชอบมากเลยตรงนี้ผมให้เลยผมชอบมากๆเพราะว่าผมเออขี้เกียจกด เอฟ เอ็น แล้วก็ฟังก์ชันแล้วก็บางทีเราจำไม่ได้ว่าแบบเออมันปุ่มไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วอะเรียกว่าไงที่ใช้ไฟ rgb ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเปิดไฟกันหรอกครับส่วนใหญ่เขาก็ปิดไฟกันหมดแหละยกเว้นว่าแบบเฮ้ยอยากโชว์ว่ะนี่ถ่ายรูปลง ไอ จี อะไรอย่างงี้เออถ้าถ้าอย่างนั้นก็โอเคก็ต้องมีไฟสักนิดนึงนะเพราะมันสวยงามดีสำหรับการดูนะด้วยหลาย ๆ อย่างของเขาเนี่ยก็คือ ไฟเขาอะจะไม่ได้ลอดตัวสวิตช์นะครับแต่ว่าจะเป็นพื้นหลังอ่ามันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่สำหรับใครที่สนใจอยากไอ้นั่นก็สามารถซื้อตัวของ keycap มาเปลี่ยนเอาได้เนาะมีขายตาม Shopee ตาม Lazada ทั่วไปได้เลยโอเคก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามันเป็นตัวของคีย์บอร์ดสำเร็จรูปเนี่ยพอมันเป็นคีย์บอร์ดสำเร็จรูปอะแน่นอนว่าตัวด้านในเนี่ยข้างในอะภายในอะเขาจะต้องมีพวกฟองน้ำพวกอะไรพวกนี้ก็สำหรับใครที่สงสัยว่าการ lube สวิตช์การ custom คีย์บอร์ดโดยละเอียดเนี่ยไปดูที่ช่องรับทราบได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนผมเคยดูนะว่าเป็นแบบการ custom คีย์บอร์ดซึ่งในใจก็แบบ oh my god ที่ทำไมคีย์บอร์ดมันวุ่นวายขนาดนี้ ซึ่งการทำอย่างนี้มาเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากครับผมอยากได้เสียงที่มันแบบแบบฟึบๆแบบมันคือถ้าเป็นปกติแล้วถ้าเป็นคีย์บอร์ดทั่วไปอะที่ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะเป็น blue switch อะไรพวกนี้มันจะเป็นแก๊ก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 ซึ่งผมไม่อยากได้ผมอยากได้แบบฟึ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 บฟอฟันกับกอไก่อะเออมันคนละ feel นะแล้วก็ตอนสัมผัสเนี่ยมันก็กดแบบอืมอะไรเงี้ยซึ่งโอเคแหละเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูเนาะว่าโอเคการใช้งานเป็นยังไงนู่นนี่นั่นการใช้งานการเชื่อมต่อการเล่นเกมการพิมพ์ตัวหนังสืออะไรพวกนี้เออแล้วก็อีก สองสาม อย่างแล้วกันเนาะก็คือตัวเนี้ยเขาจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมเท่ากับแบบสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องเลยอะไรเงี้ยในยุคประมาณ สองสาม ปีก่อนอะไรเงี้ยซึ่งปัจจุบันตอนนี้สมาร์ทโฟนก็เอ่อแบตเริ่ม ห้าพัน หกพัน กันแล้วแล้วก็ตัวนี้เขาจะไม่ได้มี numpad นะครับเพราะว่าเขาเป็นไซส์เจ็ด 75% นะก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปเราไปลองทดสอบกันดูเลยดีกว่าว่าถ้าการใช้งานเป็นยังไงเจอกัน
ก็โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าต่างของตัวซอฟต์แวร์ของทาง Aula f เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ ซึ่งก็โอเคแหละ อันนี้ผมก็มีการทำไว้บ้างนิดหน่อย แต่โอเคมันไม่ได้สาระสำคัญขนาดนั้นเนาะ ก็คือเราก็จะมาให้ดูการตั้งค่าต่างๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ default เอฟ เอ็น หนึ่ง เอฟ เอ็น สอง แท็บอะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งก็สามารถปรับแต่งได้โดยละเอียด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มมาโครต่างๆที่สามารถตั้งได้เช่นกันเนาะ ก็คร่าวๆมันก็จะมีตัว driver ตัวเอฟเฟกต์ต่างๆอะไรพวกนี้เนาะที่เราสามารถปรับแต่งได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเฟิร์มแวร์นะครับ ซึ่งเราสามารถกดอัปเดตในหน้าต่างตรงนี้ได้เลย แต่โดยพื้นฐานแล้วไม่ได้มีอัปเดตเป็นพิเศษฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ Sleep Sleep Mode นะ ก็คือเราสามารถตั้งได้ว่าเราจะให้ Sleep Mode ทำงานหรือไม่ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำงานแบบทุกๆกี่นาที หรือว่าเราจะรีเซ็ตการตั้งค่าก็ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของไฟ ซึ่งอันนี้ถ้าที่ดูในภาพก็คือ ก็อันนี้พอเรากดแล้วใช่ไหม เรากดนี่มันจะเป็นรูป ก็อันนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นตัว floppy disk อันนี้ก็คือเป็นปุ่มเซฟนั่นเองนะฮะ ซึ่งเรากดเซฟปุ๊บตัวของคีย์บอร์ดเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนไฟเห็นไหม โหมดไฟมันก็จะเป็นตามไอ้นี่เลยเนาะ ตามนี้เห็นไหม เขาก็จะมีการโหลดนิดนึง ก็จะเปลี่ยนตามอย่างนี้ ผมจะลอง test ให้สักสามโหมดละกันเนาะหลักๆ เขาก็จะเป็นโหมดต่างๆเนาะ นี่
โอเค การรีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับใครที่สนใจตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ทั้ง Shopee และ Lazada เลย แล้วก็อาจจะมีส่วนที่ผมยังไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องของประกัน โดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาก็ประกันอยู่ที่ สอง ปีนะครับตรงนี้ก็คือเสียเปลี่ยนใหม่ให้เลยจะไม่มีการซ่อมแต่อย่างใดนะเขาแจ้งไว้อย่างนั้น แล้วก็ตัวของขนส่งที่จะมารับสินค้าไปคือเราไม่จำเป็นต้องออกไปส่งเองครับ เดี๋ยวทางบริษัทประกันของเจ้าตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้เขาจะเป็นคนเรียกรถมารับสินค้าไปเองเลยโดยที่เราไม่ต้องออกไปไหนเลย ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมาก แต่โดยตัวส่วนตัวผมเพิ่งจะมีโอกาสได้ใช้ยี่ห้อนี้เป็นครั้งแรก และยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ประกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วในภายภาคหน้าถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่ผมอาจจะต้องเคลมเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ แต่อย่างใดผมจะนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันละกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม